ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ นะครับกะคลิปนี้ผมมาตัดเขาเนาะ นะครับผมมาตัดเขาเขาที่ผมเคยถ่ายประจำมาละนะครับเขาตัวเก่านะครับ อ่านี่มาเบิ่งว่าเป็นจังไดแน่ล่ะใบเริ่มตั้งแล้วเนาะ นะพอใบเริ่มตั้งผมก็สิมาตัดนะครับ เออมาตัดเพราะว่าใบมันเริ่มหนาแห้งแล้วเนาะ นะครับ ก็ ถามว่าตัดช่วงใดดีที่สุดเนาะตอนนี้ก็ มันแล้วแต่เขานะครับเฮามาเบิ่งจังซี่เนาะ มาเบิ่งไอ้ นี่ครับ ไอ้เขาเฮานี่ มันเริ่มเป้บ่ถ้ามันเริ่มเป้นะครับนี่นี่นี่มันเริ่ม ต้นมันเริ่มเป้เนาะ นี่เริ่มเริ่มแบนนะครับเริ่มเป้จังซี่นี่นี่ ก็เริ่มตัดได้เลยนะครับแล้วความสูงที่ผมตัดนี่อยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบเซนเนาะประมาณห้าสิบเซนนะครับเพราะเขางามเร็วแห้ง นะครับก็เบิ่งอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อเนาะประมาณยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับ แต่ว่าสูงท่วมหัวเข่าแล้วครับงามเร็วแห้งเนาะ ก็เฮ็ดผมเฮ็ดสูตรคือที่ผมลงคลิปมาก่อนๆน่ะล่ะนะครับ ก็มื้อนี้ผมตัดล่ะ นะครับนี่แค่ยี่สิบกว่ามื้อเองผมมาตัดล่ะ นะครับ ก็บางคนมันก็สิว่า ไอ้คือตัดเร็วแท้เนาะแต่ว่ามันก็แล้วแต่เนาะครับ ไอ้ของผมนี่หญ้ามันขึ้นน้ำไหลนะ ผมก็เลยมาตัดเลยนะครับแล้วตัดต่ำ ไอ้เขาน้อยๆจังซี่นี่คือผมสิตัดต่ำนะครับผมสิตัดต่ำเลย นะครับก็ตัดช่วงใดดีบ่ ตัวนี้มันก็ เฮาเบิ่งตามเขาเฮาแล้วกันเนาะ นะครับถ้าเขามัน ตัวนี้เขาน้อยผมตัดต่ำเนาะผมตัดสีผมสิจงไว้สักประมาณห้าเซนนะครับ นี่ผมตัดต่ำเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาใหญ่ขึ้นคอเนาะเฮาเฮามาจีกเบิ่งนะครับจีกเบิ่งจักต้นนึง ถ้าจีกเบิ่งแล้ว มันเป็นขอขึ้นมาสองขอสามขอนี่เฮาก็เบิ่งครับ ไอ้งามมันอยู่หม้องใด งามหม้องที่ว่ามันพ้นขอมาแล้วนะครับเฮาก็ตัดขึ้นมาจากหันจักหน่อยนึงนะครับให้ให้มาอยู่วางงามนี่เนาะนี่นี่วางงามจังซี่นี่ นะครับค่ะมันมีขอเด้ตัวนี้เว้าถึงในกรณีมันมีขอนะครับแต่ตัวนี้มันมีขอครับ สุดข้างล่างเลยครับบ่ทันมีขอเลยตัวนี้ผมตัดตำได้เนาะตำซ้ำใดก็ได้นะครับ ตำให้เหลืออยู่ซ้ำนี้ก็ได้นะครับนี่ให้เหลืออยู่ซ้ำนี้ก็ได้มันก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าฟังพุ่นผมตัดมาแล้วพุ่นฟังพุ่นผมตัดมาแล้ว ผมตัดแปรดินเลยเนาะมันก็งอกหมดเลยนะครับงอกขึ้นคือเก่านะครับ เออแต่ว่าก่อนเฮา ก่อนเฮาสิตัดนี่ผมแนะนำว่าเอาปุ๋ยมาใส่เด้อ เอาปุ๋ยมาหว่านหว่านสมมุติว่าหว่านปุ๋ยมื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็ตัดเลยนะครับ เออหรือว่า หว่านปุ๋ยทีหลังก็ได้ก็แล้วแต่มักเนาะแต่ว่าสำหรับผมผมสิมักหว่านก่อนแต่ว่าตัวนี้ผมบ่หว่านเนาะเพราะว่าผมรองพื้นไปแล้วนะครับเออใบมันยังปกอยู่เห็นบ่ นี่ใบมันยังปกกันอยู่ผม ผมสิบ่ บ่บ่หว่านปุ๋ยนะครับผมสิตัดเลยนะครับตัดแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ แล้วมันก็ขึ้นมางามคือเก่าเนาะตามที่ผมเห็นซุปีนะครับ เออกะเบิ่งนำเด้อครับสภาพฟ้าฝนผู้ใดที่จะ ไอ้ตัดข้าวเนาะเฮาเบิ่งนำว่าสภาพอากาศนี่มื้อนี้คือสิมีคือสิแม่นพายุเข้านะครับ กะหน้าผู้ใดที่ว่าน้ำมันท่วมแบบฉับพลันนะครับแบบเร็วนะ เฮาก็ตอนเฮามาตัดนี่เฮาระวังนะครับลางเทื่อเฮามาตัดมื้อนี้เนาะ ผมเคยเห็นนาหนึ่งนะปีกายเนาะ เพิ่นมาตัดข้าวมื้อนี้ครับเพิ่นมาตัดปุ๊บ ตอนกลางคืนฝนตกแบบมืดคืนเลยครับแล้วตื่นเช้ามามาเบิ่งข้าวมันบ่เห็นแม้แต่หยอดเดียวเลยแบบเน่าสลายไปเลยครับ เป่งก็บ่ไปเนาะน้ำนะครับแล้วคราวนี้มาสูบไผสิทนสูบแม่นบ่ครับมันมันหลายนะครับ เออน้ำมันหลายมันสูบบ่ไหวเนาะแล้วคราวนี้ก็เลย บ่ได้เข้าเลยครับนานานั่นบ่ได้เข้าแม้แต่น้อยเลยครับแบบว่าตายเหลือแต่ขี้ดินเลย พอแต่น้ำบกปุ๊บเหลือแต่ดินเลยครับเออดำก็บ่ได้เนาะเพราะมันลาแล้วนะครับ เออผู้ใดสิตัดข้าวก็เบิ่งดีๆนะครับว่านาเฮาน้ำมาเร็วบ่นะครับแล้วก็สภาพฟ้าฝนนี่พายุเข้าบ่นะครับ เออแต่ว่านาผมมันนาสูงเนาะ นาสูงมันบ่เป็นหยังนะครับ ไอ้ตัดตอนใดก็ได้นะครับเพราะว่าต่อให้ฝนพายุเข้ามามันก็บ่มีน้ำคือเก่าเนาะนาผม ผมก็เลยตัดเลยนะครับ เออนี่ครับแต่ว่า ข้าวหนาๆนี่ตัดนี่มันสิ พอดีเลยครับนี่นี่ผมหว่านไว้หนาๆนี่แต่ว่าหม้องนี้อยากหนาแห้งไปไปหน่อยอยู่หม้องนี้หนาโพดยาวหนาปานนี้เด้อครับนี่น้องนี้หนาแห้ง นะครับเออนี่ซ้ำบังหันน่ะๆๆซ้ำบังหันกำลังดีเลยนะครับนี่ นี่ซ้ำแถวนี้กำลังดีแต่แถวนี้มันอยากหนาเนาะ นะครับ แถวนี้อยากหนาแห้งโพด อ่าตัวนั้นก็อ้ายผมตัดอยู่นะครับ ก็ตัดมาได้ประมาณสองไร่แล้วเนาะประมาณสองไร่ ก็ใส่เครื่องตัดเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าตัดต่ำส่ำใดนะครับหม้องที่ตัดมามื้อเช้าเนาะแต่ก็พาเบิ่งข้าวหม้องนี้ก่อนนะครับ ข้าวหม้องนี้ก็ วิธีเฮ็ดผมก็ไถสองเทื่อเนาะไถห่างกันสิบห้ามื้อนะครับ รอบรอบแรกไถแล้วก็รอบสองก็ไถ คือไถมื้อนี้มื้ออื่นก็มาหว่านขาดหว่านจังซั่นนะครับ เออแล้วส่วนปุ๋ยรองพื้นเฮาก็หว่านพร้อมกันกับข้าวข้าวหว่านไปเลยหว่านปุ๋ยก่อนแล้วก็มาย่างอีกรอบนึงหว่านข้าวนะครับจังซี่นะครับแล้วก็คาดกบไปเลยนะครับ เออผลที่ขึ้นมามันก็เป็นจังซี่เนาะ ก็นาเขาเจ้าเพิ่นย่างมาเบิ่งเลยนะครับว่า เอาหน้านาเจ้าหว่านทีหลังข่อยจังได๋คือขึ้นเร็วแท้เพิ่นว่า แล้วก็ไปก่อนเลยความสูงแซงเลยครับแซงของนาเพิ่นว่านั่นว่านานั่นเพิ่นหว่านก่อนผมเกือบเดือน แต่ว่าข้าวผมมันแซงแล้วเนาะ นะครับมันแซงของเพิ่นไปเลยนะครับแล้วนาเพิ่นก็ฉีดยาฆ่าหญ้านำนะครับแต่ว่าหญ้าของเพิ่นก็บ่ขึ้นดอกนะครับแต่ว่าหญ้าของผมก็บ่เคยขึ้นคือกันนะครับเออแต่มันสิขึ้นข้างล่างนี่นี่นี่มันสิขึ้นข้างล่าง แต่ว่าข้าวมันไปพี้แล้วครับเห็นบ่ ข้างแนวของบนนี่ข้าวสนิทแล้วแต่ว่าหญ้ากำลังขึ้นนะครับนี่ เพราะฉะนั้นบ่ทันข้าวดอกเนาะ นะครับ ก็ นี่ครับวิธีตัดข้าวของผมผมสิตัดตั้งแต่อายุบ่เกินหนึ่งเดือนเนาะ นับตั้งแต่ยี่สิบมื้อขึ้นไปยี่สิบห้ามื้อขึ้นไป เอาง่ายๆประมาณหนึ่งเดือนเนาะตีตีไปเลยประมาณหนึ่งเดือนเฮามาตัดเลยนะครับประมาณเดือนหนึ่ง ตัดก่อนสิตัดเฮามาจีกเบิ่งข้าวนะครับทุกครั้งเนาะ ข้าวแต่ละปีบ่คือกันนะครับบางปีมันขึ้นขอเร็วเนาะบางปีมันขึ้นขอช้านะครับ ถ้าตัดให้พ้นขอนะครับอย่าตัดให้ต่ำกว่าขอคันตัดต่ำกว่าขอคือเรียบร้อยเลยครับ มันสิบ่ได้ มันมันสิบ่งอกนะข้าวมันสิบ่งอกเลยมันก็คือเรียบร้อยไปเลยครับมันเฮ็ดให้ข้าวห่างไปเลยเนาะต้นใดที่มันมี ไอ้มันมันพ้นข้อมันก็ขึ้นนะครับต้นใดที่มันถูกข้อมันก็เรียบร้อยไปเลยครับแบบว่าเสียหายเลยเนาะ นะครับไอ้ผู้ใดที่จะตัดข้าวก็ต้องเบิ่งให้ดีเด้อครับ เออแต่ว่าตัวนี้สบายเลยครับผมมาตัด เออหว่านปีนี้ผมหว่านหนาเนาะหว่านหนาเพื่อเพื่อเพื่อตัดนะครับตัดออกก็สิพอดีนะครับ แต่ว่าตัดออกก็บ่แม่นว่ามันสิบางลงปานใดดอกมันบางเฉพาะตอนตอนงอกใหม่ๆล่ะพักหนึ่งมันก็หนาคือเก่านะครับ เออ นี่ครับก่อนสิตัดก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยมื้อนี้มื้ออื่นก็ตัดเนาะหรือว่ามาใส่ทีหลังก็ได้แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ใส่ก่อนดีกว่าเนาะ ใส่ก่อนก็ตัดนะครับ คือสิตัดมื้ออื่นพวกเราก็มาใส่มื้อนี้เลยนะครับใส่ปุ๋ยไว้นะครับแล้วเราก็มาตัดนะครับ เออเราตัดปุ๊บปุ๋ยมันได้กินพอดีเลยนะครับบ่แม่นว่าปุ๋ยเราใส่ลงมื้อนี้มื้ออื่นมันกินเลยนะครับ มันต้องรอไปจักสองมื้อสามมื้อมันจึงสิเริ่มกินเนาะไอ้กระซ้ำที่เราใส่ไว้นะครับกระซ้ำปุ๋ยมันสิกินเนาะเอ้ยกระซ้ำข้าวมันสิกินปุ๋ย เราก็ตัดแล้วพอดีนะครับพอเราตัดแล้วปุ๊บมันก็พอดีเลยมันซัดโตเมื่อพื้นเลยนะครับ อ่านี่ครับก็สิประมาณนี้ล่ะโอ้ยฝนมาแล้วครับผมต้องเผาทายเผาแล้วเนาะ อ่า ก็โอเคครับ ก็พอ สิบอกอ้ายผมแล้วพอส่ำนี้ล่ะนะครับยกมือบอกกันเมื่อกี้ว่าพอแล้ว นะครับหม้องนี้สิจงไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าบ่ไหวนะครับปวดแอวแฮง <laughs> อ่าเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งหม้องที่ ไอ้ตัด มาแล้วมื้อเช้านี้เนาะ อันนี้ครับก็หม้องที่ตัดมาก็ประมาณนี้นะครับนี่ตัดมามื้อเช้าเนาะ ไอ้ที่ตัดต่ำเลยครับตัดต่ำเดี๋ยวสิมาเบิ่งให้เบิ่งหม้องที่ต่ำ นี่ครับ เบิ่งนิ้วมือผม ข้อนิ้วเดียวเนาะ ผมตัดไว้แค่ข้อนิ้วเดียวนะครับเพราะว่าเขาอายุมันบ่ทันเกินเดือนหนึ่งเนาะมันตัดต่ำได้นะครับ เฮาก็เบิ่งตามสภาพข้าวเฮานะครับ ว่าตัดส่ำใดส่ำใดเนาะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมสิตัดต่ำเลยนะครับ ไอ้เฮาตัดต่ำเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันสิถึกหญ้านำเนาะถึกต้นหญ้านำนะครับนี่ๆๆมันสิถึกหญ้าพวกนี้นำนี่เห็นบ่ มันสิตัดถึกหญ้านำนะครับ นี่ต้นไสเอียนนะครับต้นไสเอียนมันก็ตัดถึกกระซ้ำมันสิแตกหน่อออกมาเนาะเขามันไปล่ะเห็นบ่ครับนี่ อ่านี่ครับตัดมามื้อเช้าเองเบิ่งเด้อล่ะครับ ตัดมามื้อเช้ามันขึ้นมาเส้นหนึ่งล่ะ อ่ามันขึ้นเส้นหนึ่งเบิดล่ะครับเห็นบ่ขึ้นแซวเลยครับ ก็นี่ครับก็แค่นี้เองวิธีตัดข้าวบ่มีหยังหลายเนาะแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็เฮาเบิ่งข้าวเฮาแค่นั้นเองแล้วก็เบิ่งสภาพฟ้าฝนบ่แม่นว่าเบิ่งข้าวอย่างเดียวเด้อครับ เบิ่งข้าวอย่างเดียวบางเทื่อนาเฮาน้ำมันขึ้นแบบฉับพลันเนาะเฮาต้องเบิ่งนำว่า นาเฮาเป็นนาแบบใดนะครับ ถ้านาเป็นอยู่ในแอ่งนะครับในหลุมจังซี่นี่ต้องเบิ่งให้ดีนะครับว่าพายุเข้าบ่ ถ้าพายุเข้าจังซี่เฮาก็ชะลอไปเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ เออให้พายุออกก่อนเนาะว่าน้ำมันสิมาบ่นะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นมีเจ้าหนึ่งเนาะเพิ่นตัดตัดปีกายนี่ครับ เพิ่นมาตัดข้าวมื้อนี้ผมคิดเพิ่นคิดว่าพายุสิบ่เข้าเนาะเพิ่นมาตัดนะครับ ตกตอนแลงฝนนำหมดคืนเลยครับตื่นเช้ามามาเบิ่งเป็นทะเลเลยครับน้ำเป็นทะเลแบบข้าวเสียไปเลยนะครับแล้วคราวนี้มันก็สิเรียบร้อยนะครับเสียหายนะครับปากบ่ออกเลยนะครับไอ้เจ้าของเขาปากบ่ออกเลยนะครับแบบว่า เขามันสูงอยู่แล้วนะครับไปตัดออกให้มันต่ำน้ำมาท่วมนะครับแต่ถ้าน้ำบ่ท่วมมันก็งามอยู่แล้วเนาะเขาตัดนะครับเออนี่ครับเขาตัดแต่ว่าถามว่า เขาตัดกับบ่ตัดตัวใดดีกว่าสำหรับผมนะผมหน้าโน่นเนาะหน้าโน่นมันต้องตัดเนาะหน้าโน่นตัดดีกว่านะครับเพราะว่ามันสิเสียดให้ไอ้ตัดถึกต้นหญ้าต่ำๆถิ่มน้ำแล้วคราวนี้มันก็สิซัดโตเร็วกว่าเก่าเนาะไอ้โตที่มันงอกมามันสิเร็วกว่าเก่านะครับมันสิเร็วกว่าไอ้เดิมๆนะครับโดยเฉพาะเราเอาปุ๋ยใส่ไว้ก่อนแล้วจะค่อยมาตัดนี่นะครับโอ้เร็วแห้งครับแบบใส่มื้อนี้มื้ออื่นตัดจังซี่นะครับเออนี่ครับอ่ะโอเคครับก็วิธีตัดข้าวสไตล์บ้านๆแบบผมเนาะแบบบ่ต้องมีหยังมากมายนะครับเบิ่งเอาจีกเบิ่งเอานะครับ <laughs> นี่ข้าวมันเป้นี่เฮามาจีกเบิ่งจักต้นหนึงเนาะจีกลงไปให้ฮอดเงา มันมีขอบ่นะครับจีกเบิ่งได้หลายเงาก็ได้ถ้ามันบ่มีขอแต่ว่าอายุบ่ทันฮอดเดือนบ่ทันฮอดบ่ทันมีดอกนะครับบ่ทันมีขอดอกนะครับแต่ว่าเฮาก็เช็คเบิ่งก็ดีที่สุดเนาะนะครับนี่เห็นบ่มันงอกแล้วนี่โตตัดต่ำเดี๋ยวให้เบิ่งโตตัดต่ำตัดต่ำก็งอกนะครับตัวนี้ใบบ่ให้เขาปานใดเนาะเป็นขนนะครับเออนี่มองตัดสูงนี่ต้นมองนี่ตัดสูงก็งอกนะครับมองตัดต่ำนี่ตัดต่ำนะครับขอนิ้วเดียวงอกงอกคือกันหมดนะครับอ่านี่ครับประมาณสามมือสี่มือก็ทึบเนาะบัดนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับว่าหลังจากตัดแล้วเป็นยังไงได้สิถ่ายถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งจนจบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ